ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ
ต้องเตรียมการขั้นตอนไหนเพื่อป้องกันและวิธียังไงว่าพื้นที่ ห้อง ไม่เอียงแบบว่าพอปูกระเบื้องแล้วรู้เลยว่าขอบกระเบื้องมันต้องตัดเป็นแนวเอียง เพราะบางมุมไม่มีเฟอร์นิเจอร์ตั้งเพื่อบัง อ๋อขั้นตอนที่จะไม่ให้ห้องเอียงเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตอนช่างตีผังเลย ตีผังแล้วสำคัญที่สุดก็คือตอนขึ้นเสา ถ้าตำแหน่งเสา ถูกต้อง คานเนี่ยมันจะถูกบังคับด้วยเสาเนื่อไหมครับปกติเราก็ทำคานเข้าหน้าเสาเข้ากลางเสาเข้าขอบใดขอบหนึ่งของเสาเพราะนั้นถ้าเสาคุณเยื้องอ่ะ ผิดตำแหน่งที่เสาส่วนใหญ่คานก็จะผิดตามพื้นตามคานอยู่แล้วผนังตามพื้นอยู่แล้วคือมันมันผิดตามกันตามกันตามกันหมดเลยเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปเจอตอนหลังอ่ะมันแก้ยาก บอกเลยแก้ยาก ลุงช่างถึงย้ำว่าไม่ว่าเราจะเป็นช่างหรือว่าเราจะเป็นเจ้าของบ้าน เน้นตรวจตั้งแต่ตอนตีผังอ่ะตีผังเสร็จตอนขึ้นเสานี่แหละสำคัญที่สุดแล้วก็พอพลาดทีก็ส่งรูปมาให้ดูช่างมานั่งมาดุ้งเสาแบบโอ้ยเหล็กนี่แทบจะหลุดออกมาจากปูนแล้วดุ้งเป็น งอเป็นอะไรอ่ะ งอเป็นกายกรรมเลยบอกมันไม่ได้เหล็กมันงอแบบนั้นมันไม่ทำงาน นะครับเนี่ยที่ถ้าทำดีตั้งแต่ต้นตั้งแต่วาง footing footing เสร็จวางเหล็กตอหม้อคือส่วนใหญ่พลาดนะพลาดตั้งแต่วางเหล็กตอหม้อเลยนะลุงช่างบอก คือคือช่างเท footing เนี่ยช่างจะช่วยบอกได้เลยคือคิดว่ามันไม่สำคัญฐานรากมันขยับไปหน่อยอยู่ใต้ดินมันใหญ่เป็นเม็ดเลยโอ้โหมันก็ขยับหาไปห้าเซนสิบเซนไม่เป็นไร จริงๆก็ใช่อยู่ฐานรากอาจจะขยับเพี้ยนไปหน่อยได้แต่เหล็กตอหม้อเนี่ยต้องเป๊ะ เพราะอะไรพอเหล็กตอหม้อถูกเนี่ยเวลาคุณเข้าแบบตอหม้อเพราะตอหม้อกับเสามันอยู่แนวเดียวกันส่วนใหญ่นะ พอตอหม้อผิดก็มานั่งดุ้งกันตรงโอ้โหตรงพื้นมั่ง ปล่อยให้ผิดบ้างอะไรบ้างเนี่ยผิดตั้งแต่ตอนนั้นเลย นะครับถ้าผิดไปแล้วเนี่ยแก้ยากทำโครงสร้างไปแล้วแก้ยากนะครับ อ่ะ ใช้ท่อประปาเขียวทั้งบ้านเพื่อป้องกันการแตกและรั่วซึมในระยะยาวสามารถช่วยได้ไหมครับช่วยได้มันแข็งแรงกว่าข้อต่อมันจะแข็งแรงกว่านะครับแล้วก็แพงกว่าอยู่แล้วนะครับเออมากไหมลุงช่างไม่มีตัวเลขเนาะแต่รู้แต่แพงกว่าแน่นอนนะครับท่อตัวนั้นแพงกว่าแน่นอนอุปกรณ์ ตัวท่ออาจจะไม่เท่าไหร่แต่คุณอย่าลืมเวลาท่อปลาเนี่ย ตัวที่ใช้เยอะคือคือข้อต่อข้องอต่างๆนะสามธงสามทางพวกนี้เวลามันแพงกว่ากันสักสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ตัวคูณมันเยอะเพราะท่อคุณเนี่ยเดี๋ยวเดียว เดินไปหน่อยนึงคุณไม่เต็มเส้นหรอกคุณก็ตัดต่อละก็มีข้อต่อละมีข้องอละมีสามทางเข้ามาละ เวลาแพงเนี่ยบางทีท่ออาจจะแพงกว่ากันไม่เท่าไหร่แต่ว่าพอรวมไอ้ค่าราคาข้อต่อข้องอที่แพงกว่ากันก็พอสมควรนะครับพอดีไม่ได้ ค่อยทำเปรียบเทียบรายละเอียดตัวนี้รู้ว่าแพงกว่าแต่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี้ยลุงช่างตอบไม่ได้อันนี้บอกก่อนนะครับ ลุงช่างครับถ้ายื่นแบบบ้านสร้างบ้านกับธนาคารแล้วเราจะสร้างไม่ตรงกับแบบได้ไหมครับเช่น ห้องน้ำคือถ้าไม่เยอะอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาแบงค์ไม่ค่อยวุ่นวายหรอกนะถ้าถ้าแต่มันไม่มันมันจะให้บอกว่าแค่ไหนว่าไม่เยอะเนี่ยมันก็พูดยากนะ ส่วนใหญ่คือขอบเขตพื้นที่ตำแหน่งเสาอะไรพวกเนี้ยหลักๆอ่ะ นะฟังก์ชันหลักๆอ่ะคุณต้องไม่เปลี่ยนนะครับไม่ใช่ไปเปลี่ยนทรงหลังคาเปลี่ยนเอ่อขนาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่มีประเด็นนะครับแต่ว่าขยับกั้นห้องข้างในไอ้ขยับไอ้ห้องนี้อยากได้ใหญ่กว่าห้องนี้ขยับแนวกั้นห้องหน่อยอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับแบงก์ก็ไม่ค่อยซีเรียสหรอกส่วนใหญ่เวลาแบงก์ประเมินแบงก์ประเมินจากตารางเมตรเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ไปหลอกเขาว่าขอแบงก์ไป เอ่อสองร้อยห้าสิบตารางเมตรสร้างเสร็จเหลือสร้างจริงบอกลดเหลือสองร้อยตารางเมตรอย่างเงี้ยเป็นสาระเลยนะครับเป็นสาระเลย นะ